วันนี้วันอังคารท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลก็เตรียมที่จะมีการประชุม
ครับ
teleconference ก็เรียกว่าเป็นการประชุมคอรอมอนั่นแหละแต่ว่าเป็นการประชุมแบบ
อืม
New Normal ที่เราเห็นเห็นกัน
ครับประชุมอยู่ที่ทำเนียบเนี่ยมีไม่กี่ท่าน
ปรากฏ ค่ะ
นะครับเป็นคณะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่คณะของนายกรัฐมนตรี
อืม
ส่วนรัฐมนตรีที่เหลือประชุมอยู่โน่นแหละครับที่กระทรวงนี่นี่นี่ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านดิษทัศน์โหตรกิจ เลขาธิการนายกเข้ามาเมื่อสักครู่ที่เห็นหน้านะครับ
ค่ะ
วันนี้เขาประชุมวาระสำคัญที่สุด คือการออกมาตรการมาเยียวยา
อืม
จากประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับที่ ยี่สิบห้านี่แหละ
วันนี้แหละค่ะจะเห็นชอบในหลักการ
อืม
นะคะในรายละเอียดเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะได้ทราบไปบ้างแล้วเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในหกจังหวัดแล้วก็การเยียวยาจะเกิดขึ้นในหกจังหวัดเช่นเดียวกัน
ครับ
กรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมสมุทรสาครและปทุมธานีทั้งหมดมีอยู่สี่กลุ่มด้วยกันคุณผู้ชม
อืม
กลุ่มแรงงานกลุ่มผู้ประกอบกิจการก่อสร้างกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารและพนักงานลูกจ้างค่ะ
ครับ อ่าเขาจะช่วยอย่างไร
จะมีการชดเชยนะคะในเหตุสุดวิสัยให้กับลูกจ้างมีการจ่ายเงินถ้าหากอยู่ในประกันสังคมเขาจะแยกแล้วว่า
อ่า
ส่วนหนึ่งอยู่ในประกันสังคมรับตามประกันสังคมไป
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย ขณะเดียวกันถ้าเป็นสัญชาติไทยจะให้เพิ่มอีก สองพัน บาท
ก็รวมเป็น เจ็ดพัน เหรอ
เจ็ดพันห้าร้อย บวก สองพัน ก็คือเก้าพันห้าร้อย
ก็เป็นเป็น เก้าพันห้าร้อย
สูงสุดไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย
อ่า
นะคะส่วนคนที่ไม่
ดีแถมไปจากกฎหมายเพราะปกติกฎหมายประกันสังคมกำหนดไว้ไม่เกิน
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อยบาทต่อคนใช่
<laughs> ไม่เกินเจ็ดพันห้าร้อย บาทเอออันนี้บวกไปอีก
ขณะ
สองพัน
ใช่ค่ะบวกไปอีกสองพัน
อืม
ด้วยเท่ากับว่าถ้าหากจะได้สูงสุดเนี่ยคือ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะแต่ว่าลักษณะของการจ่ายเนี่ยมีแพมๆออกมาแล้วว่าจะจ่ายเป็นรายสัปดาห์
ครับ อ่า
นะคะประกันสังคมส่วนหนึ่งส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในประกันสังคม
อะไรนะ
อยู่ในประกันสังคมจ่ายเป็นรายสัปดาห์
จ่ายเป็นรายสัปดาห์ อ๋อพูดง่ายคือจ่ายเป็นรายอาทิตย์ ไม่ใช่รายวัน
อ่า <laughs> ก็ให้เป็นรายอาทิตย์
<laughs> ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดน้ำข้าวต้มกันครับ
เออทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่ได้อยู่ในประกันสังคมเขาก็จะมีชดเชยเช่นเดียวกันพี่โออ่าก็คือ
อ่า อ่า
สองพัน บาท
นี่ผมกำลังเงี่ยหูฟังมาตรการลุงตู่ของเธออยู่นะ
ใช่นะคะสำหรับผู้ประกอบการหรือนายจ้างจะได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทต่อหนึ่งหัวของลูกจ้าง
อืม
แต่ลูกจ้างต้องไม่เกินสองร้อยคน
ต่อหนึ่ง ร้าน
ต่อหนึ่งร้านต่อหนึ่งผู้ประกอบการนะคะอันนี้
อ่านั่นอยู่ในข่ายของกลุ่ม เอส เอ็ม อี แล้วล่ะอืม
ใช่ใช่ทีนี้อยู่ในภาพรวมที่หลายๆคนทราบแล้วทีนี้วันนี้เนี่ยพี่โอคะเห็นชอบในหลักการ สัปดาห์หน้าถึงจะเป็นการอนุมัติวงเงินนะ
เอ้าทำไมช้าจังล่ะลุง
อืมเนี่ยตั้งคำถามหน่อยพี่โอตั้งคำถามแล้วทำไมช้าจัง
ผมผมผมไม่ตั้งคำถามอันนี้เขาเขาเรียกเป็นเป็นราชการครับ
เออวันนี้
วิธีการทำงาน อนุมัติหลักการ
อาทิตย์หน้า
อนุมัติงบ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะเห็นชอบในหลักการและอนุมัติงบไปด้วยเลยในทีเดียวกันมันน่าจะทำได้ไหมพี่โอว่า
นี่ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกครับ มนุษย์อะครับ กฎกติกามารยาทเกิดขึ้นจากมนุษย์เป็นคนกำหนดครับ
เราต้องกำหนดนะ
ใช่มนุษย์เป็นคนกำหนดมนุษย์เป็นคนยกร่างกฎกติกาเพราะฉะนั้นกติกาเปลี่ยนได้โดยน้ำมือของมนุษย์
เออ ค่ะก็วันนี้เห็นชอบหลักการเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาจะอนุมัติวงเงิน